ค่ะก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่กลับมาพบกันนะคะวันนี้นะคะก็เตรียมมาหลายๆเรื่องราวเลยนะคะทุกๆวันนะคะที่เราจะเจอกันนะคะคุณสิริวรรณบุญมีและดิฉันสวดีวิยบุญนะคะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังกับสารพันฟังให้รู้วันนี้ก็หยิบมาอีกเรื่องนึงนะคะเพราะว่าในช่วงเวลาแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยมีหลายๆเรื่องราวเข้ามาแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกันกับหลายๆอิริยาบถมากเลยแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะที่จำเป็นที่สุดก็คือในเรื่องของสุขภาพร่างกายดิฉันนำมาพูดในรายการกันอยู่บ่อยๆนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของอาหารสุขภาพหรือว่าในเรื่องของแนวทางการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่เกี่ยวข้องเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยนะคะเราอาจจะไปเจอหรือว่าในเรื่องของการเปลี่ยนบรรยากาศหรือว่าทำอย่างไรให้ชีวิตเราก้าวเดินไปแบบ มีความสุขแล้วก็สบายอาหารการกินพร้อมนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตกันให้เป็นปกติแต่อย่างหนึ่งนะคะที่เป็นสัญญาณในร่างกายของเราเนี่ยนะคะเวลาที่เรามีอาการคุณฟังเป็นกันบ่อยไหมคะในเรื่องของอาการท้องผูก หรือว่าอาการที่เราไม่ถ่ายอุจจาระตามปกติเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นสัญญาณอันตรายได้นะคะก็ไปเจอบทความหนึ่ง ที่น่าสนใจเช่นเดียวกันก็เลยนำมาพูดคุยเป็นประเด็นในเรื่องของสารพันฟังให้รู้ในวันนี้นะคะเขาบอกว่าอาการท้องผูกเนี่ยนะคะหรือว่าอาการที่เราเนี่ยไม่ถ่ายอุจจาระตามปกติหรือว่าบางท่านอาจจะมีอุจจาระแข็งหรือว่า มีอาการอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ปัญหาในเรื่องของการถ่ายอุจจาระของเราแต่ละครั้งเนี่ยมีความยากลำบากแหมวันนี้อาจจะพูดคุยกันสักนิดนึงเนาะเรื่องของสุขภาพเนาะอย่าไปคิดอะไรมากมายนะคะในเรื่องของการท้องผูกเนี่ยเขาบอกว่าเขาแบ่งไว้ว่า2แบบคือมีอาการท้องผูกแบบอ่อนแรงหรืออาจจะทำให้มีลำไส้เนี่ยนะคะไม่มีแรงบีบตัวซึ่งเกิดจาก การรับประทานอาหารที่มีกากใยน้อยหรือว่าดื่มน้ำน้อยหรือว่าบางครั้งเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดจากการออกกำลังกายไม่เพียงพอเกี่ยวข้องกันกับเรื่องอาการท้องผูกเหมือนกันนะคะออกกำลังกายไม่เพียงพอเนี่ย แล้วก็ในเรื่องของการหดเกร็งของลำไส้ใหญ่ที่บีบตัวไม่สม่ำเสมอก็อาจจะทำให้การขับถ่ายของเราผิดปกติไปด้วยทั้งนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะพบกับปัญหาในเรื่องจิตใจบ้างหรือว่าระบบประสาทบ้างนะคะ การรับประทานอาหารเนี่ยก็ทำให้ ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยอาจจะมีการระคายเคืองหรือว่าอุดตันก็ได้นะคะ แต่ละครั้งเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินอาหารเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะแต่เท่าที่น่าสนใจที่สุดก็คือในเรื่องของตามหลักการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะเขาบอกว่า หลักการแพทย์แผนไทยเลยเนี่ยในเรื่องของ สัญญาณอาการท้องผูกเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกันกับอาหารเก่าแล้วก็อาหารใหม่เนี่ยนะคะอาหารเก่าเนี่ยนะคะเขามีชื่อเรียกกันนะคะเขาบอกว่าถ้าตามในศาสตร์ของแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า กรีสังหรือว่า เป็นการ ในระบบการย่อยอาหารเนี่ยนะคะที่สะสมกันจับตัวเป็นตะกันอยู่ในลำไส้ใหญ่แล้วก็อาหารใหม่เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอุทริยังหรือว่าอาหารที่เราเพิ่งรับประทานเข้าไปเนี่ยนะคะจากปากสู่กระบวนการย่อยอาหารเนี่ยนะคะเดินทางไปอยู่ในลำไส้ใหญ่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้ง อาหารเก่าแล้วก็อาหารใหม่เนี่ยคลุกเคล้ากันอยู่ภายในโดยลำไส้ใหญ่เนี่ยนะคะจะทำหน้าที่ดูดซับน้ำออกจากอาหารทั้งสองนะคะอาหารเก่าก็จะแห้งไปเรื่อยๆแล้วก็จับตัวเป็นก้อนก็นึกภาพตามกันไปเนาะแต่ว่าฟังกันช่วงเวลาเย็นๆในถ้าท่านใดที่อยู่ในช่วงรับประทานอาหารก็ขออภัยกันสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเราก็รับทราบไว้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่ถูกขับร่างกายขับถ่ายออกมาเนี่ยนะคะก็ต้องอาศัยเรื่องของลมน้ำแล้วก็ไฟลมนี่คืออะไร ลมก็คือลมเบ่งนะคะก็คือลมที่เกิดขึ้นในร่างกายปกติของคนเรานะคะน้ำเนี่ยนะคะก็จะเป็นความชื้นซึ่งอาจจะอยู่ในร่างกายเราเช่นเดียวกันนะคะหากไม่มีลมและน้ำที่เหมาะสมเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะขับถ่ายออกมาได้นะคะแต่ว่าไฟล่ะคะไฟในที่นี้นะคะในเรื่องของแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาบอกว่าไฟย่อยอาหารให้เป็นซากอาหารเพื่อรอการนำออกจากระบบ เนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะครูแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะได้อธิบายไว้บอกว่าระบบทางเดินอาหารในร่างกายเนี่ยนะคะมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารแล้วก็การดูดซึมแล้วก็การขับถ่ายโดยเฉพาะระบบทางเดินอาหารเนี่ยนะคะจะเริ่มตั้งแต่ปากเลยนะคะที่เราเคี้ยวอาหารนะคะคอแล้วก็กระเพาะอาหารลำไส้ตับถุงน้ำดีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะทำงานเชื่อมโยงกันตั้งแต่ปากจนถึงทวาร เริ่มต้นกันจากร่างกายที่ได้รับอาหารใหม่หรือว่าที่เราเรียกว่าอุทริยังเนี่ยนะคะคืออาหารที่ผ่านเข้าไปในช่องปากเนี่ยนะคะโดยที่มีฟันลิ้นแล้วก็น้ำลายเนี่ยนะคะเป็นเครื่องย่อยแล้วก็รับรสชาติอาหารตรงนี้เนี่ยนะคะก็ผ่านไปยังหลอดคอกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กันไปการกินอาหารที่ดีหรือว่ามีระบบอาหารย่อยอาหารที่ดีเนี่ยนะคะก็จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะมีการขับถ่ายที่สะดวก แล้วก็การขับถ่ายที่สะดวกเป็นปกตินี่แหละค่ะที่จะช่วยให้เราเนี่ยนะคะมีสุขภาพดีห่างไกลโรคนะคะแล้วก็พบว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยให้ความใส่ใจเรื่องอาหารการกินลดลงแล้วก็พึ่งพาอาหารสำเร็จรูปมากขึ้นนะตรงนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าข้อมูลบางกลุ่มเนี่ยนะคะก็บอกว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคนเราส่วนใหญ่เนี่ยให้ความใส่ใจในเรื่องของการกินอาหารแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในเรื่องของที่มาของข้อมูลก็อาจจะมีบ้างนะคะในส่วนที่ว่าเราไปติดตามข้อมูลตรงส่วนไหนแต่เรื่องของการพึ่งพาอาหารสำเร็จรูปดิฉันเห็นด้วย เห็นด้วยตรงที่ว่ามันเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน เพราะว่าการที่เรารับประทานอาหารหรือว่าการผลิตแบบอุตสาหกรรมเป็นประจำเนี่ยนะคะทำให้เราได้รับเกลือน้ำตาลแล้วก็ไขมัน แล้วก็รวมถึงพลังงานที่มากเกินความจำเป็น อาหารเหล่านี้เนี่ยนะคะไม่เพียงที่จะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของโรคอ้วนเบาหวานหรือว่าไขมันในเลือดสูงนะคะแต่ว่าจะทำให้จำนวนจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้ใหญ่เนี่ยนะคะลดลงด้วย ระบบทางเดินอาหารเกิดความผิดปกติ เพราะฉะนั้นก็เลยส่งสัญญาณเตือนด้วยอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกลุกลามกันไปถึง ในเรื่องของโรคในเรื่องของการขับถ่ายหรือว่าในเรื่องของธาตุในร่างกายของคนเราซึ่งอาจจะทำให้เกิด เรียกว่าร้ายแรงรุนแรงจนถึงขนาดเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้ตรงนี้เนี่ยนะคะในครูแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะได้อธิบายบอกว่าความรู้ทางการแพทย์แผนไทยโบราณเนี่ยนะคะเรียก สิ่งที่มีชีวิตเล็กๆที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารในร่างกายมนุษย์เนี่ยนะคะทั้งจุลินทรีย์แบคทีเรียเนี่ยนะคะว่ากิมมิชาติซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยนะคะอาจจะยังในแนวทางแต่ดิฉันว่าน่าจะเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องของโปรไบโอติกที่เคยมาเป็นประเด็นในส่วนของสารพันฟังให้รู้ ในตอนที่ผ่านๆมาหรือว่าเนี่ยนะคะก็ดิฉันก็เคยได้กล่าวเล่านำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบกันไว้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาการที่ปรากฏในระบบของความร้อนในระบบของลมหรือว่าในระบบของน้ำเนี่ยนะคะที่กระทบกันต่อรูปธาตุหรือว่าในร่างกายเราเนี่ยนะคะอาจจะต้องมีการวางตำรับยาอันนี้คือในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะในหลักการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาบอกว่าก็จะต้องมีการวางตำรับยาหรือว่าใช้หัตถการไปตามอาการที่เกิดขึ้น เพราะว่าอาการท้องผูกเนี่ยนะคะหมอแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะรักษาโดยหาสาเหตุว่าเกิดจากไฟลมหรือน้ำนะคะน้ำไฟลมที่พูดถึงนี่ก็คือเรื่องธาตุในร่างกายเรานะคะแล้วก็แก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็จะทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยนะคะเป็นปกติ ก็คืออย่าปล่อยให้ท้องผูกเรื้อรังนะคะก็จะกลายเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของระบบทางเดินอาหารได้ท้องผูกเรื้อรังเนี่ยนะคะก็ยังเป็น ก่อให้เกิดของเสียในร่างกายสูงอาจจะทำให้โลหิตเป็นพิษหรือว่าเกิดอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตัวแล้วก็อาจจะมีลมตีขึ้นมาทำให้มีอาการปวดศีรษะมีอาการไมเกรนมีอาการนอนไม่หลับโดยเฉพาะในเรื่องของระบบการย่อยอาหารหรือว่าระบบขับถ่ายพิการเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้ท้องไส้เราเนี่ยสกปรกจนขนาดเป็นโทษต่อร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของตรงนี้เนี่ยนะคะวันนี้ที่นำมาคุยกันก็คือในเรื่องของหลักการแพทย์แผนไทยที่เกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่ายนะคะโดยมีสัญญาณอันตรายก็คืออาการท้องผูกนะคะก็ว่ากันไปนะคะก็ถือว่าเป็นประโยชน์เพราะว่าในส่วนของหลักการไทยๆของเราเนี่ยนะคะก็บอกว่า การรับประทานอาหารที่มากเกินกว่ากำลังธาตุหรือว่าการรับประทานเนื้อดิบๆหรืออาหารเนื้อสัตว์ที่มีคาวมากๆมีไขมันสูงนะคะมีของ อาการอาหารเหล่านี้เนี่ยนะคะจะทำให้ธาตุวิปริตแปรปรวนเกิดอาการท้องขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวจุกเสียดนะคะก็สามารถที่จะใช้สมุนไพรเนี่ยนะคะเป็นตำรับยาที่เราบอกว่าวางยารักษานี่แหละค่ะวางตำรับยาที่กล่าวถึงนี่แหละค่ะ ค่ะก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะแล้วก็ในสมุนไพรที่ดูแลเรื่องการขจัดปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายหรือแก้ไขอาการท้องผูกเนี่ยนะคะก็จะเป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ในการกระตุ้นให้ลำไส้เนี่ยนะคะบีบตัวนะคะอย่างเช่นสมุนไพรประเภทชุมเห็ดเทศนะคะคูนหรือว่ามะขามแขกนะคะก็เป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นให้ลำไส้เนี่ยบีบตัวทำงานได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือออกฤทธิ์ในการเพิ่มปริมาณอุจจาระในลำไส้ก็คืออาจจะเพิ่มกากใยนะคะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเมล็ดแมงลักหรือว่าเทียนเกล็ดหอยนะคะก็เป็นกลุ่มของสมุนไพรนะคะที่เราใช้ในเรื่องของการแก้ไขอาการเหล่านี้เช่นเดียวกันนะคะสมุนไพรไทยนี่มีหลากหลายนะคะที่สามารถที่จะแก้ไขอาการต่างๆได้เรียกว่าเดี๋ยวโอกาสดีๆในช่วงต่อๆไปเนี่ยนะคะดิฉันก็จะหยิบมาคุยกับคุณผู้ฟังนะคะนำเรียนกันเป็นเรื่องๆไปนะคะเผื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ